อยู่ฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เอ้าเพื่อน นายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เอออ่ะอ่ะนายรู้ไหมว่าที่นี่มีอะไรอ่ะ เออ เรานั่งรถมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี่เขาบอกไว้ว่าในในเดิมเมตรโอ้ อย่าเพิ่งโอเคได้ละ แล้วก็อันนี้กด อันนี้ผมเคยได้มาก่อนหน้านี้ ผมได้แบตตามมาแล้วสองอัน ก็คือโดนฆ่าด้วยสองตัว ในวันนี้ผมจะต้องมาออกจากที่นี่ให้ได้ครับ ฉันจะต้องตามรอยเลือดนี้ไป แล้วคนขับรถอยู่ไหนล่ะ เขาน่าอยู่ในนี้นั่นนะ เฮ้ย ตามมาแล้วเพื่อน ตามมาแล้ว เอออืมฉันตามได้เหรอ ได้สิเพื่อนแบตเตอรี่ก็น้อย ฉันจะต้องไปอยู่ที่นี่โอเค แล้วเวลาทักสวัสดีครับผมในวันนี้ก็อยู่กับ The Maze นะพี่ผมไป survey มาตั้ง survey มาตั้งนานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอสักครู่หนึ่ง เอ๊ะที่นี่ที่ไหนอะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่นี่เขามีโทรศัพท์ด้วยนะ โอ๊ย มองไม่เห็นเลยอะ เมื่อไรอะที่นี่มีสัตว์ประหลาดอยู่สองตัว นายต้องระวังให้ดีนะ เพราะฉันเห็นแบต เพราะผมเห็นแบตไปก่อนหน้านี้ไง ผมถึงกลัว ผมถึงรู้เลยว่ามีใครอยู่แถวนี้ ทำไมผมกดไอ้คลิปนี้ไม่ได้น่าจะเป็นทางตันหรอมั้ง เพื่อนหนีอะไรกันอยู่อะก็หนีสัตว์ประหลาดบ้านนั่นไง แล้วเราจะจัดการกับสัตว์ประหลาดนั่นได้ยังไงอะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกต้องตาย นี่คือสัตว์ประหลาดตัวที่สองที่ผมเจอนะครับ เพราะผมหาแต่ตัวแรกเจอก็คือตัวที่รู้นะครับ โอ้โอ้ย ไง เรายังเหลืออีกไม่กี่ชีวิตนะ แล้วคนขับรถล่ะ คนขับรถไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ เขาน่าจะหายไปกินข้าวกับ ข้าวแล้วมั้ง แล้วเขาจดเขียนจดหมายไว้ด้วยล่ะ นั่นมันแค่ฝันไป เออวันนี้วันที่สิบสอง วันนี้ก็อันนี้สิบสอง นี่คืออีสเตอร์อีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยตั้งนานแล้ว ตอนนี้ผมตื่นมาประมาณแปดโมงเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้ มันมีการอัปเดตแน่นอน หรือว่ามันเป็นแค่บั๊กก็ไม่รู้นะครับ ทำไมผมกด push หรือกด shift อย่างอื่นได้นอกนอกเหนือจาก control ล่ะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเรานั้นจะ ไปดูกับเพื่อนดีกว่าว่าที่นี่มี เหตุฉุกเฉินอะไรบ้างนะครับ ได้ข่าวว่าที่นี่มีโครงกระดูกตั้งหลายตัวเลยนะครับ มีทั้งโครงกระดูก หลายตัวเลย เดี๋ยวผมน่าจะแค่ตัวเดียวละมั้ง ไปเพื่อน มัน loading อะครับ เราไปทางนู้นแล้วชิบหายครับผมขอนะครับ ผมขอไปทางนี้ก็แล้วกันนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเค ได้ยินเสียงแต่ เดี๋ยวผมไปทางนี้กันแล้วกันนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นี่ไงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับ
พุทธังชีวิตังเมปูเชมิหังชีวิตังเมปูเช
เอ้ย โอ้มีคนเก็บไปยังไม่เก็บเลย เดี๋ยวกดแป๊บนึงครับ
ธัมมังสังฆัง
เนี่ยครับคือแบตเตอรี่ครับ
จายาจายะ
เก็บไว้ก่อนเพื่อฉุกเฉิน
อาจาริ
เอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย ฉันต้องรีบหนีรีบไป ฉันต้องออกไปบอกความช่วยเหลือ ว่าที่นี่มีอะไร
ภะคะวะโตอะระหะโต
ฉันมาที่นี่เพื่อสำรวจฉันเป็นนักข่าว นักข่าวก็ว่าแล้วมานาธนศิลป์ นี่ครับผมไป
สิมายะติ
ผมเป็นคนที่รู้บางอย่างแล้วผมก็ต้องเป็นคนที่อยากได้แบตนะครับ ฉันว่าที่นี่มีอะไร ผิดปกติแน่ ฉันว่าที่นี่ มันคือปีที่นี่คือถ้ำร้างแต่ มันต้องมีคนเคยมาขุดเหมืองสิ ทางนั้นน่ะฉันจะต้องรู้ให้ได้ ว่าใคร เป็นคน